เปิดกล่องไททานิกเพื่อตามหาไททานิก <gasps> เป็นไปได้หรอวะ เอาแล้วทุกคนก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Roblox อีกแล้วนะ หลังจากที่หายไปนานเพราะติดงานนะครับผม แล้วก็ติดเกมด้วย วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องไททานิก100 กล่องนะทุกคน ตกใจสิ ผมมีไม่ถึงด้วยซ้ำความจริงแล้วผมมีแค่ 10 กล่องนะ แต่ผมอยากเปิด 100 กล่องจริงนะ ผมฟาร์มมาได้แค่นี้จริงๆเลยเปิดได้แค่ 10 กล่อง <gasps> ไม่ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีฮิวเลยสักตัวเลยนะ ผมก็จะมาหาจากการเปิดกล่องเนี่ยแหละ แต่ผมจะหาไททานิก โอเคช่างมันเดี๋ยวคลิปจะนานไปนะครับผม เวลาก็ไม่ค่อยมีซะด้วย เพราะงั้นแล้วผมมาเปิดกันเลย เอาละครับเราเริ่มจากกล่องไททานิก100 กล่อง เอาพูดเล่นพูดเล่นมีแค่10 กล่อง เอาละครับเริ่มจากกล่องไททานิกเปิดกล่องแรกกันเลย เอาแล้วมาดูจะได้อะไรบ้างนะ ซึ่งผมจะเปิดทีละกล่องนะ เดี๋ยวหมดไว โอเค เริ่มจากกล่องแรกก่อนเลย <laughs> โอเคหยอกเล่นเฉยๆโอเค ผมจะเปิดประเดิมด้วยกล่องแรกเลยอะ เรามาเปิดกันดูว่าจะได้อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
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 โอ้ โอ้ my god
<chuckles> โคตรเกลือ
โอ้โห แค่กล่องแรกมาก็เกลือแล้วนะทุกคน มากล่อง2ต่อ ดูสิ ได้อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my
โอ้
ไม่มีอะไร
goodness โอ้
เฮ้ยนี่ไง
ยคอยเวล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอยเวลห้า
5 โอเคช่างมันแล้วครับผม ผมเปิดเลย4กล่อง
เจี๊ย
เกิน
โอ้ my god
โอ้ my god โอ้ตัวใหญ่
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
ไอ้พัด
โอ้
อ๋อหยอกเล่น
<chuckles>
เออ
โอ้
เนี่ย
ไม่ใช่
โห
มึงอยากเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้
สรุปก็เกลือเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เหลือแค่6กล่องแล้วนะ ผมก็เปิดทีละ3แล้วกัน ตื่นเต้นดิ
โอ้ย
ไอ้กูสักตัวก็ได้
เฮ้ย โอ้โห
อืม
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ
โอ้โอ้
โอ้
้
โอ้
โอ
โอ้
โอ้โห้
โอ้
โอ้ไม่
เฮ้ย
โอ้โอ้มึงเคยทำไมพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยกล่องมันเที่ยงขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าเปิดได้ขายตัวแรกได้ตัวละ12,000ด้วย
เออ
เจี๊ย ไอ้ปอน12,000ไอ้ปอน
เฮ้ย
ไอเชี่ย12,000
12,000
อันนี้ขายฝันกูละ หมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีวิธีอะไรเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีตัว12,000
กูไม่ไหวแล้วนะ
เจ็บมา
กูไม่ไหวแล้วนะ ตอนแรกผมว่าผมจะเปิดแค่10กล่องนะ แต่ดูเหมือนว่าคลิปมันจะจบเร็วไปนะ ผมก็เลยไปซื้อกล่องเพิ่มมา เพื่อที่จะเปิดให้ทุกคนดูนะ
จัดเลยปอนจัดเลย
เออนั่นดี
เฮ้ย
เอาไปเลยเอ
เฮ้ย
อ
แม่งไอพวกนี้ก็ยุให้กูซื้อชิบหายเลยนะ โอเค ไหนๆก็ไหนละ เปิดทีละกล่องก่อนแล้วกัน มา ดูซิว่าจะได้อะไร
อย่างนี้แหละ
โอ้โห
เออ
โอ้โอ้เฮ้ย
เออเออ
กูว่าซื้อไข่อะคุ้มกว่านี้อะ
โอ้
ไอ้จอกลงไม่ดีเออ
นะอีกกล่องนึง เปิดเลย
ไป
อืมเปิดอะไร
มันคืออะไร มันคือ
เปิดอะไร
โอ้โห
เหี้ย โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้
จบแล้ว
โอ้
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
โอ้ไปละ12,000
อืม
แล้วขายกันแพงชิบหายกล่องเนี้ย
เอ้ยกองไฟเอ้ย
เออ
500,000
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ๊ย
เป็นไรอ่ะเชี่ย
ไม่มีเชี่ยอะไรเลย
โอ๊ย เหี้ย
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เชี่ย ไม่มีเชี่ยอะไรเลย
เออ
มึงให้หิวมาตัวหนึ่งก็ได้
ไม่มี <coughs> ไม่มีอะไรเลย
ก็จบไปแล้วนะผม
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ย
คลิปจบอย่างไว
ปิด เป็นคอนเทนต์เลย
ผมว่าผมซื้อกล่องมาเพิ่มอีกแล้วกันนะ เพื่อคนดูเปิดอีกแล้วกันเพื่อให้รู้ว่ากล่องนี้มันคุ้มหรือไม่คุ้มนะแต่สำหรับผมตอนเนี้ยผมคิดว่ามันไม่คุ้มละโอเคตอนนี้ผมก็เจอนะผมก็ขอเหมาเลยแล้วกัน
โอ้ เหมาเลย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วปอนเร็วอืม
4กล่องเลย
โอ๊ย
เมื่อกี้มึงมา
ที่กูมี 8 กล่อง
โอ้โฮ
ซื้อตรงนี้เหรอ
4 กล่องเลย เอ๊ย
มารวมกับเมื่อกี้ก็เกือบ20กล่องแล้วมั้งเนี่ยมาแล้วผมก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูกันอีกรอบหนึ่งเปิดเลย Oh my god
โอ้ยมึงเปิดทีละกล่องดีปอน
What come อ้อ ๆ ๆ ๆ
โอ้
อ้อ ๆ อ้อ
โอ้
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 อ้อ
กูจะเป็นลม
อ้อ
<laughs>
เฮีย
<laughs>
ไม่เป็นปอนแล้วเหรอจะเป็นลม
<chuckles> หมด
จบแล้วทุกคนตอนนี้ผมก็เปิดไปเกือบ20กล่องแล้วนะน่าจะ17กล่องอะ ไม่ได้อะไรเลยผมว่าผมเปลี่ยนไปซื้อไข่แทนแล้วกันโอเคตอนนี้เหลืออีกกล่องหนึ่งนะ ไหนดูซิจะได้อะไร นั่นแหละ อย่างที่ทุกคนเห็นกัน ไม่มีอะไรเลยโอเคทุกคนมาไหนๆก็ไหนๆละเหลือไข่เดี๋ยวผมเปิดไข่ให้ดู
มามาเงาะแดงเปิดไข่
ไอ้เหี้ยมันแปลกๆละ
เออ <laughs>
ไปดูเงาะแดงเปิดไข่ในโอลิฟ
เฮ้
นี่ไง
ย ๆ ๆ เหี้ยกูว่า
ไอ้เหี้ย
<laughs>
แปลกๆ กูว่าไม่ใช่ไข่ Roblox แล้ว
กล่อง
ไอ้เหี้ย
มันมีกล่องอันนี้
กูว่าคลิปกูจะโดนก็เพราะมันเนี่ยแหละโอเคตอนนี้ผมก็จะทำการเปิดไข่แล้วนะครับผมเลือกก่อนเอาผมว่าผมจะเอาฟองนี้แล้วกันมาเปิดเลยเปิดไข่แล้วก็แดงเปิดไข่ครับผม
นั้น ๆ ๆ เปิดไข่ โอ้โฮ ดูไข่ด้วย
เฮ้ยกด เฮ้ยใหญ่ดิใหญ่ขึ้นดิ
อ๋อ
เออ <laughs>
บัวบลูเบอร์รี่
เฮ้ยบูเบอรี่
อร่อย
ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิป Roblox ในครั้งนี้นะและผมก็ได้ฮิวมาตัวหนึ่งด้วยซึ่งผมเอาเงินไปซื้อมาเนี่ยดูดิไม่เหลืออะไรเลย โอ้สรุปก็คือถ้าผมซื้อมาน่ะผมได้ฮิวไป2ตัวแล้วนะทุกคนแต่อยากเสี่ยงนะครับผมเพื่อคนดูนะก็ถือว่าโอเคไม่เป็นไรไว้ไปฟาร์มเพชรใหม่แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ Merry Christmas ทุกคนถึงจะผ่านมาแล้วก็เถอะ